ตอนนี้กำลังเป็นการแกะกล่อง กีตาร์ ซึ่งประมูลได้ กีตาร์ยี่ห้อ Takamine ชื่อรุ่นจำไม่ได้ กีตาร์ส่งมาจากจังหวัดยโสธร ส่งมาวันที่สาม
วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
เมษายน วันนี้วันที่ห้า เมษายน ใช้เวลาเดินทางจาก ยโสธรมาลำพูนสองวัน
โอ้โห
แม่ได้กล่อง ไปคือแมวเล่นแล้ว ครับ
เออฝนตกพอดีมาถึงบ้าน
นะฝนตกอ่ะ
ฝนตก
ขอจะไปมีลมเนอะ
ถ้ามันตกที่เหมือนมีลมอ่ะ
นี่ แม่อ้อกำลังเป็นคนแกะพัสดุ ไม่ต้องรอให้ไปรษณีย์มาส่งถึงบ้าน ขับรถไปเอาเองเลย เพราะว่ากว่าจะมาถึง คาดว่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้าย
คิว อยากได้ไว้ก็ไปเอาเอง
โอ้ ห่อมาอย่างดี โอ้ อืม อืม แกะออกมาแล้ว ข้างในมีเคสด้วย
ห่อมาอย่างแน่นหนา
ห่อมาอย่างแน่นหนา นี่ครับเคสกีตาร์ Takamine เอ่อ เอ่อ มาเอานอนลง เอานอนลงตรงนี้ก็ได้จ้ะ
ไม่เป็นเพื่อเลย
นอนลงตรงนี้เนาะ นี่ครับ
อ่า
โอ้ ใหม่เอี่ยมเลย ต่อไปก็จะเป็นการเปิดดูนะครับ เปิดดู เปิดดู แล้วก็เปิดดู แล้วก็เปิดดู
ว้าว
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวดูสิ มาดูตรงลูกบิดก่อน ดูตรงลูกบิด
สวยจังเลย
ลูกบิด โอเค ลูกบิด
โอ้ลายสวยมาก
อืม ห้องไม้ เค โอ เอ ทั้งตัวเนาะ
ลายไม้สวยมาก
ซึ่งคนปรารถนาจะได้กัน ไม้ เค โอ เอ ดูภาคไฟฟ้าหน่อยสิ ภาคไฟฟ้า โอ้ ไม่เอี่ยม มีคู่มือ โอ้ มีหมายเลขทะเบียนติดมาด้วย มีหมายเลขทะเบียนนี่หรอ โอเค เดี๋ยวต้องตั้งสายใหม่ เพราะว่าอันนี้เป็นย้อนสายมาเนาะ โอเค สมบูรณ์ จบการรายงานโดย แม่อ้อ ได้กล่องไปให้แมวเล่นอีกแล้ว เย่